ขนลุกเลขหล่นเองมดดำและแจ็คแฟนฉันเอาเลขดังมาฝากงวดนี้แน่นอน เลขสามตัวตรงๆขนลุกเลขหล่นเอง มดดำและแจ็คแฟนฉันเอาเลขดังมาฝากงวดนี้มาแน่สำหรับนักเสี่ยงดวงทั้งหลายที่กำลังมองหาเลขเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนี้บอกเลยว่ามีเลขเด็ดดีมาฝากกันอีกแล้ว เพราะเมื่อล่าสุดมดดำคชาภาพร้อมด้วยชายคนสนิทอย่างแจ็คเฉลิมพล หรือแจ็คแฟนฉันได้ชวนกันออกทริปเดินทางไปขอพรไกลถึงจังหวัดกระบี่ พร้อมแนะนำให้รู้จักกับพระปิดตาทรงเทริดมโนรา และพรานบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นชื่อเรื่องความเฮงความปังรวมถึงเรื่องโชคลาภ นอกจากนี้ยังแบ่งปันเลขเด็ดมาให้ชาวเน็ตและแฟนคลับกันอีกด้วย โดยแจ็คแฟนฉันจับเลข หกสี่สาม สามสี่หก ในขณะที่มดดำคชาภาจับได้ ห้าเก้าสี่ สี่ห้าเก้า แต่ที่พลิกชวนขนลุกก็คือจังหวะที่จับกันเสร็จครบกันทั้งสองคนอยู่ดีๆ ปลักขิกตัวเลขก็หล่นลงพื้นเองสามอันปรากฏว่าเป็นเลข เก้าห้าสี่ ซึ่งตรงกับเลขของมดดำคชาภาเป๊ะค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กรกฎาคมแล้วนะคะ จะจริงหรือไม่จะขลังหรือไม่ขลัง เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าเลข ห้าเก้าสี่ หรือ สี่เก้าห้า ที่ว่ากันนี้จะออกจริงหรือไม่นะคะ